ตอนที่ ยี่สิบแปด ร่างสูงเปิดทีวีเพื่อรับฟังข่าวสารต่างๆของวัน รวมถึงรอฟังข่าวผู้หญิงที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลด้วย ถึงแม้เขาจะสามารถเช็คได้จากทางโรงพยาบาลโดยตรง ถึงอาการป่วยของปาริชัด แต่เขากลับคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจำเป็นในการติดต่อสื่อสาร เพื่อถามข่าวคราวของหล่อนแล้ว ในเมื่อทุกอย่างระหว่างเขากับหล่อน สมควรจบลงด้วยดี ข่าวค่ำของวันนำเสนอภาพปาริชัดอยู่บนรถเข็นของโรงพยาบาล อย่างที่เขาคาดไว้ ว่าวันนี้นักข่าวต้องมารอทำข่าวดาราดังอย่างหล่อน ใบหน้าของหล่อนดูซีดเซียว เมื่อรถถูกเข็นออกมาจากมุมหนึ่งของโรงพยาบาล ก่อนนักข่าวจะกูกันสัมภาษณ์ ด้านข้างของหล่อน มีหญิงสูงวัย หน้าตาคล้ายหล่อน ซึ่งคาดว่าจะเป็นมารดาของปาริชัดเดินตาม อันระเต้หายห่วง เพราะต่อจากนี้หล่อนคงอยู่ในความดูแลของผู้เป็นมารดาเป็นอย่างดี ปาริชัดให้สัมภาษณ์นักข่าวแต่เพียงสั้นๆ ว่าหล่อนไปต่างประเทศมา แล้วตั้งใจกลับมาเที่ยวเชียงใหม่ เล่นกีฬาขี่ม้าจึงพลัดตกม้า แต่นักข่าวบางคนก็พยายามซักไซ้ถามหล่อนว่าไปอยู่ที่ไหนกับใคร ถึงได้หายหน้าหายตาไปร่วมหลายเดือน แต่ปาริชัดก็ตอบเบี่ยงเบน หาทางเอาตัวรอดทุกคำถาม มารตาของเขาจับจ้องภาพผ่านหน้าจอทีวี บุรุษพยาบาลเข็นรถเข็น ขึ้นรถพยาบาลเพื่อนำตัวหล่อนไปรักษาตัวต่อที่กรุงเทพ ก่อนจะถูกตัดเป็นภาพข่าวอื่น มือของอันเรเต้กำรีโมทแน่นจนเหงื่อไหลซึม ทั้งอึดอัด ทั้งห่วงหา เขาอยากได้เป็นคนที่อยู่ข้างกายหล่อน ได้ดูแลหล่อนในยามเจ็บป่วย แต่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือตัดใจอย่างเดียว แต่ละวันที่เคลื่อนผ่าน ราวกับมีใครมานำรอยยิ้มบนหน้าหล่อเหลาของอันราเต้หายไปด้วย อันราเต้ทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมเป็นสองเท่าในทุกๆวัน เขาเก็บตัวอยู่ในไร่เพื่อตรวจการทำงานของลูกน้อง แต่ทุกคนในไร่ไม่เคยเห็นรอยยิ้มผู้เป็นเจ้านายสักครั้ง นับตั้งแต่ปริชัดหายไป นายครับนาย เดชลูกน้องคนสนิทเรียกซ้ำๆ เมื่อผู้เป็นนายยืนอยู่หน้าคอกม้าไม่ขยับเขยื้อนไปไหน เจ้าสีดามาตัวเก่งหายจากอาการโดนวางยาจนแข็งแรงเป็นปกติ ส่งเสียงร้องฮี่ฮี่ทักทายเจ้านาย แต่ทว่าอันลาเต้ยืนนิ่งราวรูปปั้นไร้ความรู้สึก นายครับ นาย เสียงเรียกอีกครั้ง คราวนี้อันลาเต้หันมองลูกน้อง ถามอย่างไม่สบอารมณ์ มีเรื่องอะไรนักหนา เรียกอยู่นั่นแหละ น้ำเสียงแข็งเขี้ยวรอดไรฟัน ขณะที่สายตามองเจ้าสีดา เขากำลังคิดถึงปาริชัด หล่อนเคยบอกเขาว่าชอบขี่ม้า หากหล่อนยังอยู่ที่นี่ เขาจะพาหล่อนขี่ม้าไปเที่ยวเล่น ทั่วทุกที่ที่หล่อนอยากไป และจะไม่ยอมให้หล่อนคลาดสายตาตกม้าอีก คุณลีให้ผมไปตามนาย ไปทานอาหารพร้อมกันครับ ฉันยังไม่หิว ไปบอกลีให้ทานก่อนเลย เขาสั่ง ฝ่ามือลูบขนม้าทะนุถนอม แต่นายยังไม่กินอะไรเลยนะครับ ผมกลัวว่าเดี๋ยวนายจะป่วยขึ้นมา เสียงของลูกน้องบ่งบอกความห่วงใย ตั้งแต่ปาริชัดไม่อยู่ เขาเห็นเจ้านายทำแต่งาน ตกกลางคืนก็นั่งจิบแอลกอฮอล์อยู่ริมระเบียงหน้าบ้าน จนบัดนี้ร่างกายผอมโก ราวกระดูกที่มีเพียงหนังหุ้มเท่านั้น นายกลัวฉันจะป่วย แต่ไม่กลัวตัวเองจะโดนไล่ออกหรือไง ถึงได้มายืนเซาซีอยู่ได้ ป้าว่าคุณอาราเต้น่าจะทานข้าวสักหน่อยนะคะ ไม่ได้ทานตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว คราวนี้ป้าอิ่ม แม่บ้านสูงวัยเดินเข้ามาสมทบ ผมไม่หิวครับ เขาตอบขณะมือยังลูบเจ้าสีดาอยู่ สายตาของเขาไม่สนใจผู้มาเยือนทั้งสองสักนิด ไม่หิวก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่วันนี้ป้าทำของโปรดคุณปามาทั้งนั้นเลย นึกว่าคุณอาราเต้อยากกินเสียอีก อาราเต้หันมองป้าอิ่ม เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง อาหารโปรดของปาหรือครับป้าอิ่ม เขาถามย้ำ หญิงสูงวัยพยักหน้าเป็นการตอบรับ อันราเต้พยายามปรับสีหน้าเรียบเฉยให้เป็นปกติ เสียงเข้มเอ่ยแบบปากแข็ง ไม่ยอมรับหัวใจตัวเอง กินก็ได้ครับ จริงๆไม่ได้อยากกินของที่ปาชอบกินนะครับ อย่าเข้าใจผิด ผมแค่หิวขึ้นมาเท่านั้นเอง ชายหนุ่มร้อนตัว เอ่ยกันตัวเองไว้ก่อน เขากลัวว่าลูกน้องทั้งสองจะรู้ว่าเขากำลังคิดถึงปริชัด แต่พอจบประโยค ทั้งเดชและป้าอิ่มต่างลอบยิ้มให้กันอย่างขบขัน ที่เจ้านายไม่ยอมรับหัวใจตัวเอง ขาเรียวยาวก้าวนำลูกน้องทั้งสอง ตรงไปยังห้องอาหารของบ้าน เมื่อขึ้นไปจึงพบพิเชษและนาตาลีนั่งคอยอยู่ก่อนแล้ว อ้าวพิเชษมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาทักและหย่อนตัวลงนั่งบนเก้าอี้ สายตากวาดมองอาหารที่เรียงรายเต็มโต๊ะ พลางแอบคิดว่าอาหารพวกนี้น่ะหรือที่ปาริชัดชอบกิน มาถึงเมื่อชั่วโมงที่แล้วเองครับ ผมมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบกันด้วย น้ำเสียงรื่นเริง แววตาประกายถูกส่งมาให้ผู้สนทนาได้รับรู้ว่า ตอนนี้เขามีความสุขขนาดไหน อาราเต้เห็นน้องสาวใบหน้าระบายยิ้มไม่ต่างกัน เขารู้ทันทีว่าทั้งคู่ต้องมีเรื่องน่ายินดี ข่าวดีอะไรหรือ คุณหญิงย่าอนุญาตให้ผมพานาตาลีไปพบท่านแล้วครับ ท่านบอกว่าต่อไปนี้ท่านจะไม่ขัดขวางความรักของผม ฝ่ามือใหญ่ของพิเชษกอบกุมมือเล็กของนาตาลีไว้อย่างหวงแหน สายตาคนทั้งคู่สบกันด้วยความรัก เสมือนว่าโลกนี้มีเพียงเราแค่สองคน ยินดีด้วยนะจ๊ะน้องพี่ อัลลาเต้กล่าวยินดี ในขณะที่นาตาลีระบายยิ้มทั่วหน้าด้วยหัวใจแช่มชื่น สำหรับนาตาลีหล่อนต้องการมีชีวิตคู่กับพิเชษผู้ชายที่หล่อนรัก ซึ่งวันนี้หล่อนได้รับสิ่งนั้นสมใจแล้ว ในขณะที่อันราเต้เขาต้องการเพียงเห็นน้องสาวเพียงคนเดียวมีความสุขและสมหวังในทุกเรื่อง วันนี้เขาจึงรู้สึกยินดียิ่งเมื่อได้เห็นรอยยิ้มของผู้เป็นน้อง ทว่าสมองกลับคิดถึงใครอีกคน ผู้หญิงที่ยามนี้มีอิทธิพลกับหัวใจเขาเหลือเกิน คนทั้งสามรับประทานอาหารด้วยหัวใจแช่มชื่น พิเชษและนาตาลีหัวเราะต่อกระซิบกันอย่างไม่ยอมหยุด ทั้งคู่ช่วยกันวางแผนชีวิตคู่ในวันหน้า โดยมีอาราเต้ให้ข้อเสนอแนะในเรื่องต่างๆ เมื่อทานอาหารเสร็จ ชายหนุ่มจึงออกมานั่งเก้าอี้สีขาวลายฉลุริมระเบียง ข้างกายเขามีขวดบรั่นดีหนึ่งขวดเป็นเพื่อน เฉกเช่นทุกคืน พี่ชาย เมื่อไหร่พี่จะเลิกกินเหล้าคะ นาตาเลียถามเมื่อเดินออกมาหน้าบ้าน แล้วพบว่าอันราเต้นั่งซดบรั่นดีอย่างเอาเป็นเอาตาย พี่นอนไม่ค่อยหลับ รีบไปดูแลพิเชษเถอะ เขาเพิ่งมาถึงบนไร่ท่าทางจะเหนื่อย แต่ลีห่วงพี่ พี่เป็นแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วนะคะ เมื่อไหร่พี่จะเลิกกินเหล้าเสียที พักนี้พี่นอนไม่ค่อยหลับ ถ้าวันไหนพี่นอนหลับพี่จะเลิกกินเหล้าแล้วกันนะ เขาตอบเบียงเบียง แล้วอีกนานแค่ไหนคะ กว่าพี่ชายจะนอนหลับ ลีเห็นพี่กินเหล้าแทนข้าวมาเป็นเดือน ตั้งแต่ ตั้งแต่ปาริชัดออกไปจากไร่ หล่อนเว้นจังหวะพูดช่วงหนึ่ง เมื่อนึกถึงผู้หญิงอีกคนที่เป็นตาบาปในใจหล่อน ไม่เกี่ยวกับปาหรอกลี พี่ไม่มีทางคิดถึงผู้หญิงคนนั้น พี่รู้ว่าลีเกลียดปายิ่งกว่าอะไรดี พี่จะรักผู้หญิงที่น้องสาวพี่เกลียดได้อย่างไร เขารีบปฏิเสธด้วยกลัวว่าน้องสาวจะเสียใจ พี่ชาย นาตาลีสะอึก เสียงของหล่อนถูกกลืนหายไปในลำคอ ครั้งหนึ่งหล่อนเคยเกลียดปาริชัดมาก ที่เป็นตัวทำลายความรักของหล่อน เมื่อรู้ความจริงว่าปาริชัดมีความจำเป็นต้องใช้เงิน จึงอยากแต่งงานกับสามีหล่อน หล่อนเริ่มทำความเข้าใจความจำเป็นของปาริชัด หนำซ้ำหลายครั้งหลายคราที่หล่อนทำร้ายปาริชัดสารพัด จนเกือบอาการปางตาย ปาริชัดกลับให้อภัยหล่อน จนหล่อนรู้สึกละอายใจเสียเอง และซึ้งใจยิ่งไปอีก เมื่อปาริชัดปกป้องหล่อนจากการถูกตำรวจจับกุม มันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หล่อนรู้สึกว่าหล่อนพ่ายแพ้ความดีในตัวปาริชัด พ่ายแพ้เสียราบคาบ และความดีในตัวปาริชัดทำให้หล่อนรู้ว่าคงไม่มีแก้วแหวนเงินทอง หรือสิ่งของใดในโลกที่มีค่ามากมายไปกว่าความดีที่ปาริชัดทำให้หล่อนเห็น ปาริชัดซื้อใจหล่อนด้วยความดี จนหล่อนนับถือน้ำใจในตัวปาริชัด รีบไปนอนก่อนเถอะ พี่ขออยู่นั่งดื่มตรงนี้สักพัก ถ้าง่วงพี่จะไปนอนเอง ชายหนุ่มตัดบท ไม่เห็นน้องสาวยังคงยืนนิ่งเงียบ นาตาลีกรอกสายตาไปมา ปากหนักลังเลบอกเรื่องบางอย่างกับพี่ชาย หล่อนจึงปลีกตัวขอกลับเข้าห้องนอน สายตาของเขามองร่างบางที่เดินกลับเข้าไปในห้องเพียงแวบหนึ่งแล้วแหงนหน้ามองหมู่ดาวที่พรายพร่างเต็มท้องฟ้าระยิบระยับทอแสงนวลไปทั่วแต่เขากลับไม่เห็นว่ามันสวย เขากำลังคิดถึงใบหน้าสวยของใครบางคน ผู้หญิงที่ทำให้หัวใจเขาทรมานเหมือนตายทั้งเป็น ดึกดื่นฝ่ามือยังคงจับแก้วบรั่นดีกระดกเข้าปากอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อให้ลืมภาพหญิงสาวที่อยู่ในมโนสำนึกจนสติเริ่มพร่าเรือนพร่ำร้องเรียกชื่อปาริฉัตรหลายครั้งหลายคราราวกับคนบ้าพร่ำระเมอหาคนที่อยู่แสนไกล ป้าผมคิดถึงคุณ คิดถึงคิดถึงคิดถึง เสียงแผ่วพร่ำเพ้ออย่างคนละเมอแก้วบรั่นดีที่อยู่ในมือร่วงลงสู่พื้น ด้วยอาการมึนเมาถือแก้วไว้แทบไม่อยู่ เพ่ง เสียงแก้วใสหล่นกระทบพื้นแตกกระจายไปทั่วดังจนคนในบ้านสะดุ้งตื่นอันระเต้ขยี้สายตาเพ่งมองแก้วที่หล่นอยู่บนพื้นพร้อมกับหัวเราะหึในลำคออย่างคนเมา ร่างใหญ่ประคองตัวเองลงจากเก้าอี้เพื่อเก็บเศษแก้วอย่างทุลักทุเลฝ่ามือเอื้อมหยิบเศษแก้วที่มันแตกกระจายอยู่บนพื้นแต่ดวงตาของเขาพร่าเรือนเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ส่งผลให้ฝ่ามือใหญ่ถูกเศษแก้วบาดไม่ตั้งใจ โอ๊ย เสียงอุทานด้วยความเจ็บ สายตาของเขาเพ่งมองบริเวณข้อมือที่ถูกบาดเป็นแผลและพบว่าของเหลวสีแดงกำลังไหลออกจากรอยปีกของเนื้อสีขาว ภาพนี้มันทำให้เขานึกถึงปาริฉัตรตอนฝังรอยมีดโกนลงบนข้อมือของหล่อน ภาพหล่อนลอยซ้อนเข้ามาในมโนภาพแห่งความสำนึก รอยเลือดที่ไหลหยดลงพื้นเพราะรอยคมของเศษแก้วทำให้รับรู้ถึงความเจ็บปวดของปาริฉัตรยามกดใบมีดลงบนข้อมือบาง หล่อนคงเจ็บมากสินะในตอนนั้นขนาดเขาเองยังรับรู้ถึงความเจ็บปวดจากรอยบาดแผล แล้วผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างหล่อนจะรู้สึกเช่นไร เขาคงทำร้ายหล่อนมากมายเกินกว่าจะได้รับการให้อภัย แผ่นหลังของอาราเต้พิงฝาผนังบ้าน โดยไม่ยอมเช็ดเลือดออกเขาปล่อยให้มันไหลรินเพื่อระลึกถึงความผิดที่เขาเคยทำต่อปาริฉัตร นาตาลีเดินออกจากหน้าบ้านเพื่อมาดูผู้เป็นพี่หลังจากได้ยินเสียงแก้วหล่น พี่ นาตาลีเรียกอย่างตื่นตระหนกเมื่อพบว่าผู้เป็นพี่นั่งพิงฝาผนังหมดอาลัยตายอยากฝ่ามือของเขามีเลือดซึมออกมาเลอะพื้นยิ่งชายหนุ่มดื่มแอลกอฮอล์มากเท่าไหร่เรียกยิ่งไหลซึมมากเท่านั้น อันราเต้ปือดวงตามองนาตาลีอย่างยากเย็นส่งเสียงอู้อี้ถาม ทำไมยังไม่นอน เสียงคางยานแผ่วเอ่ยถามขณะนาตาลีมองหาไม้กวาดกวาดเศษแก้วหลบไปมุมหนึ่งอย่างรวดเร็ว แล้วรีบดูแผลพี่ชาย รีว่าพี่เมาใหญ่แล้วนะคะ เลือดไหลเต็มไปหมดแล้วดูสิ เสียงนาตาลีตระหนก พยายามจับแขนพี่ขึ้นมาพาดบ่า แต่เขายังคงไม่ขยับเขยื้อน ไม่ไม่ไม่เป็นไร น้ำเสียงอู้อี้ปฏิเสธ มือใหญ่พัดไหวในอากาศ ไม่เป็นไง ได้ไงคะพี่ชาย เมามากแล้ว ดูสิเลือดไหลไม่หยุดเลย นาตาลีแย้ง พยายามประคองแขนพี่ชายขึ้นพาดบ่า เลือดไหลแค่นี้ไม่ตาย ปากกรีดข้อมือ เลือดไหลเยอะกว่าพี่อีก เขาพร่ำเพ้อเรียกชื่อปาริชัด เสียงของเขาขาดหายไปเป็นช่วงๆ กว่าจะพูดแต่ละคำช่างแสนยากเย็น พี่ พี่รักปาริชัดหรือคะ พี่ถึงเรียกชื่อปาริชัดไม่หยุดเลย นาตาลีถาม ขณะใช้กระดาษทิชชู่ซับเลือดผู้เป็นพี่ที่ยังคงพร่ำเพ้อไม่ยอมหยุด ไม่ไม่ พี่รักปาไม่ได้ เสียงอาราเต้สั่นเครือ รักไม่ได้ มือใหญ่โบกพักไหวในอากาศ ทำไมล่ะคะพี่ชาย ทำไมพี่รักปาริชัดไม่ได้ นาตาลีถามย้ำ อยากรู้คำตอบจากผู้เป็นพี่ บางทีหล่อนอาจจะตัดสินใจเรื่องบางเรื่องได้ง่ายขึ้น รักไม่ได้ เพราะป้าทำน้องพี่เจ็บ ทำน้องพี่แท้ง พี่รักป้าไม่ได้ เสียงคางยางตอบน้องสาวยังคงเมา นาตาลีเม้มริมฝีปากแน่นสนิท เมื่อได้ยินผู้เป็นพี่สารภาพความจริง น้ำตาใสๆจากดวงตาคู่สวยไหลลง ด้วยความสงสารคนเป็นพี่จับหัวใจ อาราเต้มักคิดถึงความรู้สึกของคนเป็นน้องสาว จนลืมคิดถึงความรู้สึกของตนเองเสมอ เมื่อน้องสาวเพียงคนเดียวของเขาไม่ชอบอะไร ก็อย่าหวังว่าอาราเต้จะชอบสิ่งนั้นด้วย เรื่องของความรัก หากนาตาลีไม่ชอบผู้หญิงคนไหน ชายหนุ่มก็ยินดีตัดใจไม่คบหาเช่นกัน มือน้อยปาดน้ำตาอย่างรวกรวก ดวงตาคู่สวยแดงก่ำ หล่อนคิดถึงแต่ความรู้สึกของตัวเอง มากกว่าความรู้สึกของคนเป็นพี่ ไม่รู้เลยว่าคนเป็นพี่ทุกข์ทรมานใจขนาดไหน เมื่อต้องพรากจากคนที่รัก หล่อนมัวแต่คิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง จนลืมความรู้สึกของคนเป็นพี่สนิท คงถึงเวลาแล้วก็มั้ง ที่หล่อนต้องพูดความจริงกับผู้เป็นพี่ชาย เพื่อให้เขาได้ออกไปตามหัวใจตัวเองคืนมา นาตาลีตัดสินใจตะโกนเรียกพิเชษ ซึ่งยังคงนอนหลับอยู่ในห้องนอน ให้ออกมาช่วยประคองอาราเต้เข้าห้อง เพื่อจะสามารถทำแผลให้ได้ ทันทีที่เข้าถึงห้อง นาตาลีรีบหายาแอลกอฮอล์มาเช็ดบาดแผล ใช้ผ้าพันแผลปิดแผลบนฝ่ามืออาราเต้ ร่างบางถอดถอนหายใจ เห็นสภาพผู้เป็นพี่ แล้วตัดสินใจว่ามันคงถึงเวลาที่ต้องพูดความจริง จบตอน